ครู อันดับคศ.3 วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ระดับ 48 โรงเรียนเทศบาล 4 วัดโพธิวราราม สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานี กรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทยครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อส่งให้กับโรงเรียนเนื่องในวาระที่ผมจะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ 30 กันยายน 2564 ที่จะถึงนี้ ครับ ทางโรงเรียนก็บอกให้ผมเล่าประวัติของตัวเองตั้งแต่เกิดจนเกษียณอายุราชการให้ฟังหน่อย จะไปทำคลิป ฉายในงาน การแสดงมุทิตาจิต ก็จัดให้ ก็จะพยายามเล่าละเอียดอยู่ในเวลาที่จำกัดนิดหนึ่งไม่ถึงโรงเรียนบอกไม่เกิน 5 นาทีเนาะ ผมเกิดวันที่ 19 มีนาคม 2504 ปีฉลู ปัจจุบันนี้ก็อายุ จะ 60 ปีในวันที่ 30 กันยายน 2564 อย่างที่ว่าเนี่ยผมเกษียณอายุราชการพอดี ผมคุณ